ผู้ชมครับ
ค่ะ
ยังร้อนแรงต่อเนื่องในการประชุมคณะกรรมาธิการการทหารเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งมีการเชิญคุณกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังไปชี้แจงทางซูม แล้วก็ต่อด้วยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเช่นเดียวกัน หลังจากก่อนหน้าที่จะมีการประชุมเนี่ยโฆษกกองทัพบกได้ระบุว่า กองทัพไม่ขาดแคลน โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับยุทโธปกรณ์และสิ่งจำเป็นในการสู้รบ รวมถึงไม่เคยขอ
ค่ะ
ไม่เคยรับและไม่เคยใช้ ก็ปรากฏว่าในเวลาต่อมา คุณกันเองก็ได้เผยแพร่เอกสารซึ่งเป็นหนังสือของหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกหน่วยหนึ่งไม่ได้เปิดเผย ขอสนับสนุนเรื่องชุดเกราะ ขณะเดียวกันมีตชด.ด้วยต
ค่ะ
ชด.ตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งพลตรีวินไทยรับในเวลาต่อมาว่าตรวจสอบแล้วเป็นเรื่องจริง เมื่อวานนี้โฆษกกองทัพบกออกแถลงการย้ำ ข้อความสำคัญ ซึ่งพยายามจะชี้แจงนะครับตัวชม ในส่วนของคำว่ากองทัพไม่ขาดแคลนที่มีการกล่าวถึง พลตรีวินไทยบอกแถลงการว่าหมายถึง
สิ่งอุปกรณ์พื้นฐานที่จำเป็นในการปฏิบัติทางทหารเท่านั้น
แต่ไม่ได้หมายความว่ากองทัพ
จะปฏิเสธความมีน้ำใจของประชาชนหรือภาคส่วนต่างๆและขอบคุณในทุกรูปแบบของการสนับสนุนทั้งสิ่งของอุปโภคบริโภคและสิ่งของเพื่อการดำเนินชีวิตที่อยู่นอกเหนือระบบราชการซึ่งล้วนมีคุณค่าทางจิตใจเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นของใช้ที่จำเป็นแต่ยังสะท้อนถึงน้ำใจความห่วงใยและกำลังใจที่พี่น้องคนไทยมอบให้แก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่
ยังคงยินดี คือประเด็นที่ตรวจสอบกันในกรรมาธิการทหารส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง ยุทธภัณฑ์
ค่ะ
แต่พลตรีวินไทยท่านก็พูดถึงประเด็นเรื่องอุปโภคบริโภคด้วย พลตรีวินไทยระบุว่าที่ผ่านมา
มีบางกรณีที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนเนื่องจากมีการนำคำพูดบางส่วนไปเผยแพร่โดยไม่ครบถ้วนตัวอย่างเช่นกรณีที่ผมเคยกล่าวว่าบางอย่างรับมาอาจไม่ได้ใช้ซึ่งไม่ได้หมายถึงสิ่งของทั่วไปที่ได้รับจากผู้มีจิตศรัทธาแต่ว่าหมายถึงกรณีเฉพาะที่พบว่าผู้ให้ความอนุเคราะห์บางท่านนำแผ่นเหล็กที่มีทั่วไปในท้องตลาดมาดัดแปลงเป็นแผ่นเกราะกันกระสุนเพื่อมอบให้ทหารแนวหน้าในกรณีเช่นนี้จึงได้ให้ข้อสังเกตว่าแผ่นเกราะลักษณะดังกล่าวอาจไม่สามารถนำไปใช้งานจริงได้ด้วยเหตุผลทางเทคนิค
ทั้งนี้
กองทัพไม่เคยปฏิเสธน้ำใจจากผู้มีจิตศรัทธาเพราะสิ่งที่มีค่าที่สุดคือความตั้งใจและกำลังใจที่คนไทยมอบให้กันในยามที่ชายแดนของประเทศกำลังเผชิญภาวะวิกฤต
แม้ว่ากองทัพ จะมีการเตรียมความพร้อมและอุปกรณ์ไว้เพียงพอตามระบบราชการ แต่การที่ประชาชนยังคงสนับสนุนเพิ่มเติม ทั้งในรูปแบบสิ่งของผู้บริโภคหรือสิ่งอำนวยความสะดวกเฉพาะหน้า ถือเป็นพลังใจยิ่งใหญ่ที่จะช่วยเสริมขวัญและกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติการทุกราย และข้อนี้ สำหรับข้อกังวลที่ต้องการให้มีการตรวจสอบและจัดทำรายการสิ่งของที่กองทัพ ได้รับมอบอย่างชัดเจน เพื่อป้องกันการฉวยโอกาสหาประโยชน์ส่วนตัว กองทัพบกเห็นด้วย และได้ดำเนินการอย่างเคร่งครัด กรณีส่วนกลางมีการบันทึกเอาไว้ชัดเจนและมีพิธีรับมอบ ส่วนระดับภูมิภาคและระดับหน่วยปฏิบัติในพื้นที่ พลตรีวินไทยระบุว่าเมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย จะมีการรวบรวมข้อมูลเพื่อนำส่งให้ส่วนกลางทราบต่อไป ทั้งนี้
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่ได้รับในนามหน่วยหรือนามส่วนตัวล้วนเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจและได้รับการขอบคุณจากกองทัพทั้งสิ้น
ผลนั้นเนื่องมาจากการประชุมกรรมาธิการการทหารเมื่อวานนี้ มีเพจหนึ่งซึ่งระบุ ว่ามีชื่อว่ากลุ่มรักษาแผ่นดิน ระบุ ได้ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อขอให้ตรวจสอบพฤติกรรม ของคณะกรรมาธิการการทหารของสภาชุดนี้ทั้งคณะ กรณีมีการนำเสนอข้อมูลและตั้งประเด็นในที่ประชุมกรรมาธิการ โดยปราศจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างรอบคอบและเป็นธรรม โดยกลุ่มที่ใช้เรียกตัวเองว่ารักษาแผ่นดิน ได้ยื่นคำร้อง โดยระบุว่าการกระทำดังกล่าวของกรรมาธิการทหาร ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของกองทัพบก
รวมถึงการจอมพลังซึ่งเป็นบุคคลภายนอกที่ถูกพาดพิงในลักษณะเสียหาย
อันอาจจะเข้าข่าย
เป็นการประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 2560
แปลความว่า คณะกรรมาธิการทหารทั้งคณะ จะได้ถูกยื่นตรวจสอบเรื่องประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตามรัฐธรรมนูญ โดยกลุ่มรักษาแผ่นดินระบุว่าการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมาธิการ ควรจะตั้งอยู่บนหลักความเที่ยงธรรมรับผิดชอบและจริยธรรมทางการเมืองเพื่อรักษาความเชื่อมั่นของประชาชน ไม่ให้กลไกตรวจสอบของประเทศถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความเสียหาย ต่อผู้อื่นโดยปราศจากหลักฐาน ยังไม่ปรากฏนะครับเดี๋ยวคงจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเข้ามาว่าไปยื่นให้ตรวจสอบจริยธรรม ว่า เป็นประเด็นที่ ฝ่าฝืนด้วยการประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวใหญ่อยู่เหมือนกัน